สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาอยู่กับช่อง Math Easy by KruNine กันอีกแล้วนะคะ วันนี้KruNine มาอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าค่ะ สงสัยกันไหมคะว่าวันนี้ เอ๊ะแล้วหลักและค่าประจำหลักของทศนิยมคืออะไรกันนะ ค่ะสำหรับค่าประจำหลัก พันหลักร้อยและหลักหน่วยนะคะ ก็จะได้ตามตารางนี้เลยนะคะ ส่วนค่าประจำหลักของตัวเลขที่อยู่หลังทศนิยมนะคะ ตัวเลขในตำแหน่งที่1นะคะ ก็จะอยู่ในหลักส่วน 10 ค่ะ ก็จะมีค่าเป็น 0.1 ตัวเลขที่อยู่ในทศนิยมตำแหน่งที่2นะคะ จะมีค่าเป็นหลักส่วนร้อยค่ะ จะมีค่าเป็น 0.01 และตัวเลขในตำแหน่งที่3นะคะ จะอยู่ในหลักส่วนพัน จะมีค่าเป็น 0.001 ค่ะ ค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างกันเลยนะคะดังจำนวนนี้นะคะ 123.456 นะคะ ค่าประจำหลักร้อยนะคะ จะมีค่าเป็น 100 ค่าประจำหลัก 10 นะคะ จะมีค่าเป็น 20 ค่าประจำหลักหน่วยนะคะ จะมีค่าเป็น 3 และค่าประจำหลักในหลักส่วน 10 นะคะ จะมีค่าเป็น 0.4 ค่าประจำหลักส่วนร้อยนะคะ จะมีค่าเป็น 0.05 และค่าประจำหลักส่วนพันนะคะ จะมีค่าเป็น 0.006 ค่ะ ค่ะสำหรับใน EP ต่อไปนะคะ เราจะมารู้จักการเขียนทศนิยมในรูปการกระจายกันนะคะ ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ